สวัสดีเช้าๆนะครับ วันนี้ก็แตงโมนะครับแตงโมก็ได้เวลาที่จะผสมดอกเลยนะครับ วิธีการผสมดอกนะครับ เราเลือกเกสรตัวผู้นะครับ ไป ประกอบกับ ดอกตัวเมียนะครับ เดี๋ยวไปแลงนะครับ นี่นะครับแตงโมก็35วันแล้วนะครับ ก็มีดอก ดอกเริ่มเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่คือเกสรตัวผู้นะครับ เกสรตัวผู้จะไม่มีดอก ส่วนเกสรตัวเมียนะครับ มีดอกแล้วก็มีลูกนะครับ มีลูก เราไปประกอบนะ แยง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 นะคิดนะครับ แยงแยงให้ <coughs> เราเอาเกสรตัวผู้นะครับ ไปโดนเกสรตัวเมียนะครับ